สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนดู journey การกลับบ้านของเรากัน อันดับแรกกินยาแก้เมารถก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้เมารถมาก เริ่มจากการที่เรานั่งแท็กซี่จากบ้านที่อยู่เรานะคะ ไปที่สถานีอันซอง เพื่อขึ้นรถบัสจากอันซองไปที่สนามบินอินชอนนะคะ เราซื้อตั๋วกับเคาน์เตอร์ซื้อตั๋วนะคะ จริงๆก็สามารถกดเองได้ จริงๆก่อนหน้านี้เราดูรอบรถที่จะออกมาแล้วนะคะ เราก็เลยกะเวลาออกจากบ้านจนมาถึงสถานีนะคะ ซึ่งก็เหลือเวลาอีกเยอะกว่ารถจะออก เราก็ไปเข้าห้องน้ำซื้อน้ำเปล่าซื้ออะไรมาระหว่างรอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเช็คตั๋วกันนะว่าเราได้ชานชาลาที่เท่าไหร่ ดูจากตั๋วนะคะ ชานชาลาที่ 9 เวลาออกก็ประมาณ9โมง20นาที9โมงรถก็มาจอดแล้วนะคะ แล้วเราก็ขึ้นรถมานั่งรอเลย ที่นั่งทัวร์ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วเราก็ออกรถกันมาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง อันนี้รถที่เห็นจอดเนี่ยนะคะ คือเขาจอดให้ที่ประตู 1 ซึ่งจริงๆที่ที่เราต้องเช็คอินเนี่ยอยู่ที่ประตูที่ 14 นะคะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรเราก็เดินจากประตู 1 ไปที่ประตูที่ 14 แทนก็นานมาก แต่ก็อย่างน้อยก็เดินข้างในอาคารนะคะ อันนี้เรามาเข้าห้องน้ำเพราะว่าปวดฉี่ตั้งแต่บนรถ แล้วเราก็ลงลิฟต์ไปหาอะไรทานที่ชั้นล่างนะคะ เดินผ่านนั่นนู่นนี่ก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าตอนขามาก็ไม่ได้มาเดินสำรวจอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นร้านกาแฟเครื่องดื่มขนมนะคะ ร้านอาหารเนี่ยจะเห็นแค่ตามสั่งกับไก่ทอดแบบนี้เท่านั้น ซึ่งเราก็สั่งทงคัตสึมากิน ซึ่งเยอะมากแล้วก็กินไม่หมด หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นไปนั่งเล่นโทรศัพท์ เช็คนั่นเช็คนี่รอเวลาที่จะเช็คอินนะคะ อันนี้เคาน์เตอร์เปิดแล้ว เราก็มาต่อแถวเช็คอิน ซึ่งฉันไปต่อแถว business ด้วยนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่ายังไง ฉันก็เลยต้องเดินออกจากแถวแล้วก็ไปเช็คอินใหม่ หลังจากได้ boarding pass แล้วเราก็เอา boarding pass พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนเกาหลีเนี่ยไปยื่นที่เคาน์เตอร์ธนาคารที่เราจะรับเงินนะ ซึ่งเราไปทั้งฮานา แล้วก็อูลี แล้วก็แวะไปที่ KB ด้วย ปรากฏว่าทุกที่เนี่ยไม่มีรายชื่อของเราเลย เราเลยไม่สามารถรับเงินได้ในวันนั้นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเดินเข้า gate เพราะว่าเวลาเนี่ยจะหมดแล้ว เราอยากไปนั่งรอใน gate แบบที่ไม่ต้องรีบวิ่งมาขึ้นเครื่องนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปจัดการที่ประเทศไทยดีกว่า หลังจากนั้นไม่นานเราก็ได้ขึ้นเครื่องนะคะ เอาตรงๆแอบกังวลถึงแม้ว่าเราจะกินยาเพิ่มอีกหนึ่งรอบแล้วนะ อันนี้เราเลือกที่นั่งมานะคะ เป็นที่นั่งริมทางเดินเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากนั่งติดหน้าต่างเนาะ เอาจริงๆวันนั้นเนี่ย turbulence หนักมาก ซึ่งดีหน่อยที่ต่อให้หวาดเสียวแค่ไหนเราก็ไม่เมานะทุกคน ก็อดทนจนกว่าจะ land ได้สำเร็จนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราฝากพี่ที่นั่งติดหน้าต่างถ่ายให้นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะดูข้างนอกหน้าต่างจริงๆ ถึงแม้มันจะดูในคลิปแล้วมันสวยมากก็เถอะนะคะ อันนี้เราเพิ่งรู้ว่าหน้าจอนี่มีกล้องบนเครื่องบินให้ดูด้วยนะ หลังจากลงเครื่องแล้วเราก็ไปรับกระเป๋ากัน หลังจากรับกระเป๋าเราก็ขึ้นไปที่ชั้นขาออกด้วยนะ เพื่อไปรายงานตัวว่าเรามาถึงแล้ว หลังจากนั้นเราก็เรียกแท็กซี่ของสนามบินนะ ไปที่โรงแรม บรรยากาศโรงแรมก็ประมาณนี้เลย ซึ่งเราไปเจอเสากินรีด้วยนะ ก็เลยถ่ายไว้ หลังจากนั้นเราก็ไปทำธุระที่กระทรวงแรงงานนะคะ เพราะว่าเราต้องไปยื่นเรื่องเงินแทจิเกิมที่ฉันไม่ได้เนาะ แล้วก็ฝึกขึ้น Airport Link BTS กลับโรงแรมด้วยตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆก็มีเพื่อนช่วยด้วยนั่นแหละ เช้าวันต่อมาเราก็จะเดินทางจากกรุงเทพกลับบ้านเรานะคะ อันนี้น้องหมาหน้าโรงแรมนะ เราจะไปขึ้นรถกันที่สถานีเดินรถนครชัยแอร์นะคะ ตอนนั้นเนี่ยสถานีของ First Class เนี่ยยังไม่เปิด เราก็เลยต้องไปนั่งรอที่สถานีของ Gold Class ก่อนนะ นั่งตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะคะ จนถึงเย็นที่ฉันจะเดินทางขึ้นนะคะ ซึ่งก็เล่นโทรศัพท์จนแบตเกือบจะหมดนะ บนรถก็ตามที่หลายๆคนเคยรีวิวไว้เลยนะ เราเลือกนั่งเบาะเดียวเพราะเราจองมานะ มีขนมมีอาหารแจก สามารถเอนนอนได้สบายมาก แล้วก็หลับไปจนถึงบ้านเลย ถึงประมาณตอนเช้าตี 5 6 โมงเนาะ แล้วเราก็เรียกให้พ่อเรามารับ แล้วเราก็ได้กินข้าวเปียกที่เราคิดถึงมาตลอด